ISUZU หาดใหญ่ครับสำนักงานใหญ่ควนลังครับเยื้องๆกับโลตัสหาดใหญ่ในครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 3 พฤษภาคม 2564 ครับ All New Isuzu D-Max เกรด LDA แต่งซิ่ง เสร็จพร้อมอีกคันครับ ไปดูสเปคกันครับ ว่าแต่งอะไรไว้บ้าง อย่างที่เห็นก็มีโหลดเตี้ยครับ ใช้ยางซิ่งขอบเตี้ยมากครับ เกรด LDA ไฟก็จะเป็นไฟตัวท็อปนะครับ เป็น bi-LED ทั้งหน้าหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็น bi-LED นะครับ LED นะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมไฟ Daylight Running Time เกรดนี้มีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวที่แยกมาจากกระจังหน้านะครับ ส่วนกระจังหน้าก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ แต่งจบไปดูซีรีส์ยางกันครับว่าใช้ซีรีส์ยางอะไร ว่าแต่งซิ่งและขอบเตี้ย ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าใช้ซีรีส์ยาง 245 45 ZR 18 นะครับ ใช้ขนาดยาง 45 นะครับ กว้างก็ 245 Max 18 นะครับ เริ่มจากเกรด LDA cab4 ด้านข้างก็จะเป็นโลโก้ที่เป็นชุดโครเมียมนะครับ ส่วนไฟก็จะติดกับกระจกมองข้างนะครับ มือจับหรือเบ้าจับประตูรถก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวนี้เป็นสีเทานะครับ ดูซีรีส์ยางด้านหลังกันครับ ยางด้านหลัง 27540 ZR 18 ครับ ตัวนี้เป็นยางหน้ากว้างกว่าด้านหน้านะครับ ขนาด 275 นะครับ ซึ่งด้านหน้าก็จะเป็น 245 นะครับ แต่แก้มยางก็จะเตี้ยกว่านะครับ ขนาด 40 นะครับ ด้านหน้า 45 นะครับ ดูมุมด้านหลังครับ เกรด LDA ก็จะมี กล้องมองหลังด้วยนะครับ มีจอขนาด 7 นิ้ว ภายในตัวรถนะครับ มีแต่งซิ่งยังไม่ใส่ liner ที่กระบะด้านท้ายนะครับ สติกเกอร์ฝากระโปรงก็ยังคงติดอยู่นะครับ แต่งล้อแม็ก พร้อมเข้าศูนย์ประดับยนต์อีกครั้งหนึ่งครับ โอเคนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กด Subscribe เพื่อดูคลิปถัดไปนะครับ ว่าจะมีรถแต่งซิ่งจากโชว์รูม เกรดไหนรุ่นไหน เข้าโชว์รูมอีก สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ